ต้นมะกรูดบ้านใคร ใบไม่ใหญ่ใบไม่งาม ไม่แตกยอดอ่อน ฟังทางนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีน้องวิชัย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง สูตรบำรุงต้นพืช เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ มาดูต้นมะกรูดที่ผมได้ปลูกลงกระถางไว้ครับ ต้นมะกรูดกำลังบ้าใบใบใหญ่กำลังเริ่มแตกใบอ่อนแบบนี้ครับ ต้นมะกรูดแบบนี้เราบำรุงต้นมะกรูดได้ และป้องกันศัตรูพืชได้แบบง่ายๆ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ โดยผมได้เตรียมภาชนะสำหรับใส่ปุ๋ยบำรุงต้นมะกรูดและต้นพืชทั่วไปแล้วครับ โดยผมจะใช้ไข่ไก่จำนวน1ฟอง ตอกใส่ภาชนะเลยครับ และสำหรับเปลือกไข่นี้นะครับ เราไม่ต้องทิ้ง เราขยำแบบนี้เลยครับ แล้วนำไปโรยที่โคนต้นมะกรูดหรือต้นพืชทั่วไปได้เลยครับ แล้วเราจะมาใช้ตัวนี้อีกตัวนึงครับ เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังประมาณ1ฝาครับ เทใส่ลงไปรวมเลยครับ แล้วเราตีทั้งสองอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงครับ แล้วเราก็ได้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชแล้วครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ต้นพืชเราบ้าใบแบบต้นมะกรูดแบบนี้สำหรับพืชกินใบแบบนี้นะครับ เราใช้ปุ๋ยสูตรนี้เลยครับ ต้นพืชเราจะใบใหญ่ และติดใบอ่อนแบบง่ายๆเลยครับ แล้วสำหรับพืชกินผล เราก็ใช้สูตรนี้ในการบำรุงได้ครับ ในการบำรุงเราจะเทปุ๋ยลงไปที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ ในการชำต้นมะนาว ถ้าต้นมะนาวของเรากำลังติดผลแบบนี้ แต่อยู่ในถุงชำเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้ลดลาดไปเลยครับ เห็นต้นพริกต้นนี้ไหมครับกำลังติดดอกเยอะแยะมากมายและกำลังติดผลเลยครับ ต้นพริกต้นนี้เวลาติดผลแล้วนะครับ ก็ต้องการปุ๋ยบำรุงนะครับ เราก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ลดลาดไปเลยครับ เราใช้เพียงนิดหน่อยต่อหนึ่งต้นเท่านั้นครับ ต้นพืชเราจะใบใหญ่ บ้าใบและติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาใช้ปุ๋ยเปลือกไข่ในการบำรุงต้นพืชกันเลยครับ เปลือกไข่ที่ผมเก็บสะสมไว้และ ทำแบบนี้ครับ บี้จนละเอียดพอแหลกแบบนี้เรานำมาโรยที่โคนต้นพืชเพื่อทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงใบเขียวขั้วเหนียวเลยครับเพราะว่ามีแคลเซียมสูงนั่นเองครับ ปุ๋ยจากเปลือกไข่ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดอย่างต้นมะนาวที่อยู่ในถุงชำแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่นำลงดินนะครับเราใส่ลงไปได้เหมือนกันครับ และต้นพริกที่กำลังติดดอกและออกผลเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้สูตรง่ายๆเหมือนกันครับใส่ลงไปเลยครับจากเปลือกไข่ ไข่ใช้ได้ทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือว่าเปลือกไข่ในการบำรุงต้นพืชได้เป็นผลดีเลยครับต้นพืชเราจะติดดอกและออกผลแบบนี้ครับและจะบ้าใบ อย่างพืชกินใบอย่างต้นมะกรูดแบบนี้ครับ ไม่ว่าเราจะปลูกลงดินหรือปลูกในกระถางแบบนี้เมื่อเราใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็รดน้ำตามลงไปเลยครับ ต้นมะนาวที่เราใส่ปุ๋ยลงไปเมื่อกี้นะครับเราก็รดน้ำตามไปเลยครับ ต้นพริกที่เราใส่ปุ๋ยลงไปเราก็รดน้ำตามลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการไล่ศัตรูพืชและกำจัดศัตรูพืชกันต่อเลยครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยบำรุงต้นพืชไปแล้ว เราก็มาไล่และกำจัดศัตรูพืชไปพร้อมกันเลยครับโดยผมจะใช้เป็นน้ำยาล้างจานร่วมกับน้ำเปล่าที่อยู่ในกระป๋องหรือว่าขวดนี้นะครับโดยผมจะใช้น้ำยาล้างจาน ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนชาครับ เสร็จแล้วเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนึงครับ แล้วเราก็ได้น้ำยาไล่และกำจัดศัตรูพืชที่ต้นพืชทุกชนิดเลยครับไม่เป็นอันตรายต่อเราและต้นพืชด้วยครับเดี๋ยวไปฉีดพ่นกันเลยครับ ต้นพืชของเราจะสมบูรณ์ขนาดไหนก็ยังมีศัตรูพืชมาลุกลานและมาทำลายเพราะฉะนั้นเราใช้น้ำยาสูตรนี้ง่ายๆเลยครับฉีดพ่นไปที่ต้นพืช มาดูต้นมะเขือต้นนี้เลยครับ ต้นมะเขือต้นนี้กำลังโดนมดเข้าลุกลานเลยนะครับ หรือว่าทำลาย เดี๋ยวมดพวกนี้นะครับ ก็จะนำเพลี้ย ขึ้นมาสู่ต้นพืช หรือว่าต้นมะเขือต้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกำจัดมด ป้องกันมดไม่ให้นำเพลี้ยขึ้นต้นพืชของเราครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ ในการฉีดพ่นเพื่อไล่ศัตรูพืช เราจะต้องฉีดพ่นให้ทั่วต้นเลยนะครับ มดเป็นตัวการในการเกิดเพลี้ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องไล่มดก่อนที่จะนำเพลี้ยขึ้นต้นพืชของเรานะครับ และคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ในการใส่ปุ๋ยบำรุงต้นพืช และในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ เรากลับมาดูมดหลังจากที่เราฉีดน้ำยาล้างจานผสมน้ำไปโดนตัวมด มดก็ตายเลยครับ มดทุกชนิดเมื่อโดนน้ำยาล้างจานเข้าไปนะครับ มดตายทุกตัวเลยครับ เห็นไหมครับ การใส่ปุ๋ยบำรุงต้นพืช เพื่อให้ต้นพืชของเราแข็งแรง ใบเขียวขั้วเหนียว และติดดอกออกผลจำนวนมาก ด้วยปุ๋ยสูตรง่ายๆ จากไข่ไก่ และเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ต้นพืชของเราจะใบใหญ่บ้าใบอย่างต้นมะกรูดแบบนี้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม ต้นพืชของเราจะใบใหญ่ แตกใบอ่อนแบบง่ายๆ และติดดอกออกผลจำนวนมากแบบนี้เลยครับ